สวัสดีครับเพื่อนๆ มีสื่อต่างชาตินะเขานำเสนอว่า มีผู้หญิงอยู่ สิบห้า ประเทศที่เขาแนะนำอยากจะให้เป็นภรรยา เพราะว่าถ้าเธอเป็นภรรยาเนี่ยคือจะดีที่สุด ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนหรือแห่งหนใดก็ตาม ถ้าคุณอยากจะได้ภรรยาที่คอยดูแลคุณทำให้ครอบครัวอบอุ่นก็ลองพิจารณาสาวๆประเทศเหล่านี้ดู นอกจากจะมีค่าจัดงานแต่งงานที่ถูกแล้วพวกเธอยังสวยอีกด้วย ถ้าหากว่าคุณยังไม่มีใครแล้วคุณเก็บเงินได้สักก้อนหนึ่งเนี่ย คุณลองมาที่ประเทศเหล่านี้ดู นี่อาจจะเป็นคำตอบที่คุณตามหาและคือบั้นปลายชีวิตของคุณ และแต่ละคนแต่ละประเทศที่เขากำลังจะกล่าวถึงนี่ก็สวยๆทั้งนั้นในสายตาของเขาอ่าอย่างเช่นในอียิปต์ฟิลิปปินส์อะไรงี้นะเขายกตัวอย่างมาคร่าวๆ มาประเทศแรกก่อนเลยไม่น่าเชื่อครับ ก็คือประเทศญี่ปุ่น เขาบอกว่าชาวตะวันตกและหลายคนนี่ก็เริ่มสนใจสาวญี่ปุ่นกันมากขึ้น แตกต่างจากสมัยก่อนที่ชาวญี่ปุ่นค่อนข้างที่จะกีดกันชาวต่างชาติ เดี๋ยวนี้สาวๆญี่ปุ่นชอบคุยกับนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นชาติไหน โดยเฉพาะชาวตะวันตกเนี่ยเพราะว่าใช้ภาษาอังกฤษกันได้คล่องแล้ว หากคุณต้องการจะมีเจ้าสาวชาวญี่ปุ่นนี้คุณต้องมีเงินประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น ดอลลาร์ เพราะว่าสาวญี่ปุ่นนี้ขึ้นชื่อมากในเรื่องของความอ่อนโยนและความสง่างาม มีผิวขาวเนียนเป็นมันเงา ผมสีดำ ดวงตากลมโต สาวญี่ปุ่นนั้นมีความสง่างาม ทั้งรสนิยมแฟชั่นอะไรก็ดีไปหมด และที่สำคัญสาวญี่ปุ่นมีความเป็นแม่บ้านที่สูงมาก ทำให้บ้านอบอุ่นเป็นแบบอย่างที่ดีกับหลายๆประเทศ ทำให้สามีมีความเป็นอยู่ที่สุขสบายมากยิ่งขึ้นคอยต้อนรับเสมอ นอกจากนั้นแล้วสาวชาวญี่ปุ่นยังมีการจัดการการเงินที่ดีมากอีกด้วย เธอมีความรอบคอบในเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องเงิน อ่า ถ้าอยากจะแต่งงานกับสาวญี่ปุ่นสักคนหนึ่งเนี่ยใช้งบประมาณอยู่ที่ หกแสน ถึง เจ็ดแสน บาท อ่ะ ประเทศต่อมา ประเทศไทย หากคนต้องการภรรยาที่ดีที่สุดก็ต้องภรรยาชาวไทย นี่เป็นทางเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับสาวๆร่าเริงที่เข้าถึงง่าย เธอสวยงาม ผู้หญิงชาวไทยนั้นมีการเปิดใจสามารถแต่งงานกับชาวต่างชาติได้ การที่จะแต่งงานกับผู้หญิงชาวไทยสักคนก็มีงบประมาณที่ต้องใช้ประมาณ หนึ่งแสน ถึง สามแสน บาท แต่หลักเกณฑ์ต่างๆมันก็ขึ้นอยู่กับการศึกษาสถานะระดับอาชีพของเธอด้วย ประเทศไทยนั้นเปิดกว้างให้แก่ผู้คนที่เป็นนักท่องเที่ยวหลากหลายประเทศเข้ามา ทำให้นี่เป็นสถานที่ที่ดีที่สุดในการพบปะผู้หญิง สาวไทยส่วนมากจะมีใบหน้าที่อ่อนเยาว์อยู่เสมอ หลายๆคนก็จะมีผิวสีแทน มีดวงตาทรงอัลมอนด์ที่จับภาพได้อย่างแจ่มแจ้ง ผู้หญิงไทยเคารพสามีเคารพครอบครัวของเธอและครอบครัวของสามี เธอไม่ปฏิเสธที่จะช่วยเหลือเวลาที่ต้องการความช่วยเหลือ และซื่อสัตย์มาก โดยส่วนใหญ่จะมีพฤติกรรมที่ดีสุภาพอ่อนหวานสุภาพเรียบร้อย ไม่ตะโกนหรือจู้จี้สามีของเขาเลย จริงไหมเฮ้อ่ะ ประเทศต่อมาครับ อินเดีย ในสมัยก่อนเจ้าสาวอินเดียจะเป็นฝ่ายที่ต้องเสียเงินค่าสินสอดให้กับเจ้าบ่าว แต่ในสมัยนี้เริ่มที่จะมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว แต่ก็ไม่ทุกพื้นที่ บางภูมิภาคคุณจะได้จ่ายค่าสินสอด บางภูมิภาคคุณจะได้รับค่าสินสอดอยู่ที่ว่าคุณอยู่ตรงไหน เจ้าสาวชาวอินเดียอาจจะซื่อสัตย์ที่สุดในบรรดาประเทศทั้งหมดก็เป็นได้ เพราะว่าที่ผ่านมาเธอโดนกดดันอย่างหนัก ทั้งจากสังคม ทั้งครอบครัว ความไม่เท่าเทียมทางเพศทำให้เธอต้องอดทนอยู่เสมอ ถ้าคุณต้องการเป็นใหญ่ในครอบครัวต้องการควบคุมดูแลครอบครัวเอง คุณอาจจะต้องการสาวอินเดียมาเป็นภรรยา โดยที่ค่าสินสอดจะกำหนดไม่ได้ ถ้าเป็นสาวชนบทคุณอาจจะไม่ต้องเสียค่าสินสอด หรืออาจจะเป็นคนได้รับสินสอด แต่ถ้าเป็นชนชั้นกลางคุณอาจจะได้เสียในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเป็นสถานะที่สูงขึ้นไปอีก ชาวอินเดียจะมีวัฒนธรรมงานแต่งงานจะต้องยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ว่าจะอยู่ในชนชั้นอะไรก็ตาม อ่า สนใจไหมสาวอินเดียซื่อสัตย์ ประเทศต่อมา อียิปต์ มีชาวอียิปต์ที่ยากจนจำนวนมากที่ยอมยกลูกสาวของพวกเขาให้แต่งงานกับชาวต่างชาติเพื่อที่จะแลกกับเงิน โดยส่วนมากแล้วราคาจะถูกจนคุณต้องตกใจ นั่นก็คือประมาณ สามร้อย บาท ก็คือ เก้า ดอลลาร์นั่นแหละ ตีเป็นเงินไทยแล้ว การจะแต่งงานกับสาวอียิปต์นั้นคุณไม่ต้องพึ่งพาความรักเลย เพราะว่าทุกคนอยากจะหลีกหนีจากความยากจน แต่โดยมากแล้วก็ไม่ได้มาจากความเต็มใจของพวกเธอ มักจะโดนครอบครัวบีบบังคับให้แต่งงาน อุปนิสัยของผู้หญิงอียิปต์ก็คือมีอารมณ์ขันอย่างมากและมักเชื่อในพิธีกรรม ดังนั้นคุณอาจจะต้องทำใจบ้างในเมื่อเธออยากจะทำพิธีกรรมอะไรแปลกๆที่เธอเคยทำมา อ่า สาวอียิปต์ ประเทศต่อมาประเทศจีน ช่วงหลังๆที่ผ่านมามีความไม่สมดุลทางเพศที่เกิดขึ้น นั่นก็คืออัตราการเกิดของผู้หญิงน้อยกว่าผู้ชาย เนื่องจากว่าวัฒนธรรมหลักของชาวจีนก็คือต้องการที่จะมีลูกชายเป็นหลัก ดังนั้นในประเทศจีนช่วงหลังๆนี้จะมีผู้ชายอยู่เกลื่อนมาก พอภรรยาชาวจีนมีไม่เพียงพอก็มีการไปเอาภรรยาจากชาวเวียดนามมาแต่งงานด้วย พื้นที่ชนบทหลายๆแห่งของประเทศจีนเนี่ยจะเห็นสาวเวียดนามเป็นจำนวนมากที่ถูกจับให้มาแต่งงานกับชายชาวจีน ดังนั้นผู้หญิงชาวจีนจึงไม่ได้รับการอบรมอะไรมาก เพราะว่ายังไงก็มีผู้ชายต้องการอยู่แล้ว อ้าว แล้วจะเอามาแนะนำทำไมเนี่ย อ่ะ ประเทศต่อมาครับ เกาหลีใต้ ผู้หญิงในเกาหลีใต้มีบทบาททางเพศที่ค่อนข้างต่ำ มักจะโดนดูถูกเหยียดหยามอยู่เสมอ ถึงขนาดว่าแม้แต่ผู้ชายชาวเกาหลีใต้เองเลยก็ยังไม่ค่อยจะแต่งงานกับผู้หญิงเกาหลี โดยมีมากถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของประเทศที่ผู้ชายชาวเกาหลีใต้แต่งงานกับประเทศอื่น จากสถิติปี สองพันสิบเจ็ด มีผู้ชายเกาหลีใต้แต่งงานกับผู้หญิงฟิลิปปินส์ กัมพูชา เวียดนาม แล้วก็จีน นอกจากนั้นก็จะเป็นคนที่ไม่คิดจะแต่งงาน โดยเฉลี่ยแล้วแม้จะพบหน้ากันประมาณ สามสิบเก้า วันก็สามารถที่จะแต่งงานกันได้แล้ว งบประมาณการแต่งงานกับผู้หญิงเกาหลีอยู่ที่ประมาณ สามแสน บาท ต่อมาก็คือประเทศฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์เป็นสถานที่ยอดฮิตสำหรับชาวต่างชาติ เพราะว่าเจ้าสาวงานแต่งงานแต่ละครั้งนี่ราคาถูกมาก ผู้หญิงฟิลิปปินส์นั้นมีความเอาใจใส่เมตตากรุณา มีความสามารถในการบริหารจัดการงานบ้านได้ เธอมีความซื่อสัตย์ต่อครอบครัว เพราะว่าถูกอบรมบ่มนิสัยมาแบบนั้น ค่าใช้จ่ายในการที่จะมีเจ้าสาวชาวฟิลิปปินส์หนึ่งคนบางทีต่ำถึง สามร้อย บาท นั่นก็ตามแต่พื้นที่ในฟิลิปปินส์ด้วย เพราะว่าประเทศฟิลิปปินส์นั้นมีหลายจุดที่ค่อนข้างยากจน ต่อมาคือประเทศมาเลเซีย มาเลเซียเป็นประเทศมุสลิมที่มีผู้ชายในประเทศสามารถมีภรรยาได้มากถึง สี่ คน ถ้าคุณมีงบประมาณ สองแสน บาทเนี่ย คุณก็สามารถที่จะแต่งงานกับผู้หญิงชาวมาเลเซียได้แล้ว สาวมาเลเซียมีผมดำขึ้นชื่อในเรื่องความอ่อนโยน ความฉลาด แล้วก็มีการต้อนรับอย่างดี ถ้าคุณต้องการมองหาความสัมพันธ์ที่แท้จริงและยาวนานเนี่ย และเป็นผู้หญิงที่เอาใจใส่เข้าใจ ผู้หญิงมาเลเซียอาจจะเป็นคนที่ยอดเยี่ยมสำหรับคุณ อ่า ประเทศต่อมาประเทศไนจีเรีย ค่าใช้จ่ายโดยเฉลี่ยสำหรับการที่จะแต่งงานกับผู้หญิงไนจีเรียจะมีอยู่สองระดับ ระดับแรกก็คือเด็กสาวที่มีการศึกษา คุณต้องใช้งบประมาณ สองหมื่น บาท ส่วนเด็กที่ไม่มีการศึกษาไม่รู้หนังสือนั้นก็ใช้เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สาวๆไนจีเรียเป็นที่นิยมสำหรับชายหนุ่มชาวตะวันตกอย่างมาก เนื่องจากว่าสาวๆไนจีเรียเจอกับความรุนแรงในครอบครัวบ่อยครั้ง จึงมีการผ่อนจ่ายได้ด้วย โดยมีผู้หญิง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในไนจีเรียที่เป็นเหยื่อของความรุนแรงในครอบครัวทั้งจากทางพ่อและแม่ รวมไปถึงสามีด้วย เพราะว่าในไนจีเรียน่ะมีความเชื่อว่าผู้ชายสามารถตบตีผู้หญิงได้ ดังนั้นผู้หญิงไนจีเรียจึงต้องการอย่างมากที่จะแต่งงานกับชายชาวต่างชาติ อ่ะก็ประมาณนี้ครับ ไหนใครสนใจประเทศไหนบ้าง สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ